สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนนี้มาถึงตอนที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของหนังสือเล่มแรก คือหนังสือลักษณะว่าน ของอาจารย์ชิดวัฒนะนะคะ พิมพ์พิมพ์ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีก็แปลว่าจบซีซั่นที่หนึ่งเนาะ ก็โล่งอกไป อย่างน้อยก็ รู้สึกเหมือนกับ ได้ทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นลงสักทีนะคะ ซึ่งก็ไม่ ไม่ง่ายเลย อ่ะ เรามาดูกันนะคะในตอนที่ สี่สิบเอ็ด ว่านแสงทอง บรรยายเอาไว้ว่า ก้านแดงประดุจปากนกแขกเต้า ใบเขียว อ่า เราก็ได้เอกลักษณ์มาแค่ว่าก้านแดงใบเขียวเนาะ แกะเป็นรูปพิมพ์ผ่าออกในนั้นขาว เอามาแกะเป็นรูปพระ พินายกอดทอง อาจารย์ท่านให้ลงนะ ไว้ที่สูงกะไว้ที่หน้าผาก ลงผะไว้ที่จมูก ลงมะไว้ที่ปาก ลงพระไว้ที่คอ ลงละไว้ ที่ท้อง ลงเลขหกไว้บน จึงเอาเลขเจ็ด ตัว เอาเลขเจ็ดตัวลายไว้ให้รอบตัวพระพินาย แล้วจึงเอามนต์กรณีนี้เสก โอมมหากถายะ นะอะสะอะคราวัตตะ เวตะกุสสะ มหาเดชา มหายโส มหายโส นภา เวสวาหะ เสกให้ได้พันค่าเป็นเสน่ห์ดีนัก อย่าสนเท่เลย ท่านได้ทำมาแล้วเป็นอันมากวิเศษนักแล ท่านก็พูดถึงว่านแสงทองเอาไว้เพียงเท่านี้อ่ะ เรามาดูตำราของหลวงประพัฒน์นะคะ ก้านดังประยุกปากนกแขกเต้าใบเขียวผ่าออกใจขาว คือไม่ได้บอกว่าผ่าอะไร แต่ถ้าใจขาวมันก็คงจะต้องเป็นผ่าหัวเนาะ นอกนั้นก็ ลอกกันมาแบบเหมือนกันเป๊ะ ก็จะขออนุญาตไม่อ่านนะคะ ตำราดูว่าน และพระเครื่องพระบรมธาตุ พูดถึงว่านแสงทองไว้ว่าอย่างไร ว่านแสงทองมีลักษณะใบเขียวก้านแดง ถ้าผ่าดูจะมองเห็นตรงกลางขาว ว่านชนิดนี้มีอานุภาพทางมหาเสน่ห์ทำท่านให้เอาหัวว่านนี้มาแกะเป็นรูปพระนั่งสมาธิ แล้วเอาอักขระดังนี้ อักขระนี้ก็ เหมือนกันนะ ก็ขออนุญาตไม่อ่าน มีที่ต่างๆกันบ้าง นิดหน่อยว่าเอาไปใส่ตลับขี้ผึ้งหรือถือติดตัวไว้ก็ดีใช้ทาง มหาเสน่ห์แล้วแต่จะปรารถนาใช้เอาเถิด เล่มต่อไปของอาจารย์ชั้นนะคะ พูดถึงว่านแสงทอง อันนี้ เริ่มบอกลักษณะแล้วนะคะว่าหัวเหมือนขมิ้นใบเขียว เปรียบใบน้ำเต้า จากนกแขกเต้า ใบเขียวเปรียบใบน้ำเต้า ก้านใบมีจุดสีแดง เหมือนปากนกแขกเต้า ว่านนี้เอาหัวติดตัวไปเป็นเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรีเวลาใช้ให้คงทน ต่อหอกดาบปืนธนูหน้าไม้ต้องเสกด้วยมะอาอุ นะโมพุทธาพุทธายะพุทธสังมินาชาลิติอิสวาสุตามแต่จะปรารถนาใช้เอาเถิด คืออย่างน้อยเราไม่เห็นว่านแต่เราก็สามารถเอาคาถาที่กำกับว่านเนี่ย ไปใช้ได้นะคะ เพราะจริงๆก็เป็นคาถากลางๆที่ใช้กับวัตถุมงคลอย่างอื่นเหมือนกัน ความน่าสนใจของว่านอยู่ตรงเนี้ย บางทีตัวว่านหายสาบสูญไปแล้ว แต่ว่าบทคาถากำกับว่านเก่าๆอ่ะที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นทางคงกระพันทางเมตตามหาเสน่ห์ เราสามารถที่จะ เอาไปใช้ท่องขาน เพื่อประโยชน์นั้นๆได้เหมือนกันนะคะ อ่ะกบินว่านฉบับสมบูรณ์ร้อยตีสวิง พูดถึงว่านแสงทองไว้ว่าอย่างไร ลักษณะ ลำต้นก้านใบคล้ายขมิ้นอ้อย อันนี้ว่าขมิ้นอ้อยแล้วนะคะ ก้านแดงใบเขียว หัวผ่าออกมีสีขาว ท่านว่าว่านนี้เป็นเสน่ห์มหานิยมยิ่งนัก แต่จะต้อง เอาว่านนี้แกะ ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็ใครที่มีลักษณะ ว่านที่ใบคล้ายขมิ้นอ้อย ก้านแดงใบเขียว ก็ลองพิจารณาดู แต่มันไอ้ว่านที่เข้าลักษณะแบบนี้มันหลายตัวมาก เออ เนื้อในหัวสีขาวเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อันนี้ตำราคุณลักษณะว่านของอาจารย์เลื่อนพูดถึงว่านแสงทองไว้ว่ายังไงบ้าง ท่านบอกว่าว่านนี้เป็นว่านหายากนิยมเล่นกันมานานหลายร้อยปี อืม ตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยายังเป็นราชธานีอยู่ด้วยซ้ำ แต่ไม่อาจกำหนดแน่นอนว่าในสมัยรัชกาลพระราชาพระองค์ใดเท่านั้นในปัจจุบันพบมีมากทางอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์คนนครสวรรค์ส่งเสียงหน่อยนะคะ ยังรู้จักว่านแสงทองกันอยู่ไหม <laughs> ลักษณะใบคล้ายใบน้ำเต้า มีสีเขียว แต่ก้านแดง ดังสีปากนกแขกเต้า ลำต้น แตกออกเป็นกอมีหัวคล้ายหัวหอมอ่าว หัวขมิ้นมาสองเล่ม อันนี้กลายเป็นหัวหอมซะแล้ว ขนาดใหญ่ ผ่าหัวออกเนื้อในเป็นสีขาว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่สู้มียาง แสดงว่าก็มียางแหละแต่ยางน้อย ประโยชน์ให้เอาหัวมาแกะ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ พิจารณาเอาแล้วกันเนาะ พอมันผ่านกาลเวลาไป ต้นไม้มันก็เริ่มเคลื่อน คาดเคลื่อนออกนั่นแหละ ถึงมีความจำเป็นว่าถ้าจะหวังฤทธิ์ให้มันเหมือนคนสมัยเก่าก่อนเล่น มันก็ต้องเอาต้นที่บรรยายลักษณะเหมือนตำราเก่าก่อนให้มากที่สุดเท่าที่พอจะทำได้นะคะ อันนี้ก็คงฝากเอาไว้ เพราะว่าถึงยังไงไม่ว่ามันจะเป็นแค่ว่านโบราณ ว่านที่คนบางกลุ่มนิยมเล่น แต่ทั้งหมดนี้มันก็คือสมบัติของแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาหรือพันธุ์พืชต้นไม้ ถ้าเราไม่รักษาเอาไว้แล้วใครจะมารักษาให้เรา ใครจะไปคิดว่าต้นไม้บางต้นอาจจะมีประโยชน์มหาศาล อาจจะเป็นทางเลือกทางรอดของมวลมนุษยชาติ อาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวสำคัญของโลก ไม่มีใครรู้ได้หน้าที่ของเราเนาะ ก็พยายามรักษาพันธุ์พืชต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นว่านหรือไม่ใช่ว่านก็แล้วแต่ เอาไว้ให้มันถึงลูกถึงหลาน ถึงแม้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็ยังเป็นอาหารตา หรืออย่างน้อยก็ช่วยผลิตออกซิเจนให้กับโลกใบนี้ ช่วยดักฝุ่นกองฝุ่น ประโยชน์ของต้นไม้มีมากมายค่ะ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม ปลูกดีกว่าไม่ปลูก นั่นคือทำให้เราต้องอดทนต้องพยายามที่จะทำเรื่องราวเกี่ยวกับว่านและต้นไม้ต่างๆ ด้วยความเสียดายไม่อยากให้ทรัพย์สมบัติ สิ่งที่มีค่าของแผ่นดินหายไปตามกาลเวลาเฉยๆ วันนี้ก็ขอจบเรื่องของว่านแสงทอง จบตำราเล่มแรก เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เราจะแนบลิงก์ของว่านทั้งหมดที่เราได้พูดถึงบรรยายเอาไว้ในคลิปนะคะ ทั้ง สี่สิบเอ็ด ตัว แนบเป็นลิงก์ที่เป็น playlist ให้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะศึกษาว่านจากต้นตำราจริงๆ เพราะจริงๆแล้ว การเล่นว่านมันก็ไม่ได้มี ใครเก่งหรือไม่เก่ง หรือคนเก่งก็ไม่ใช่เพราะว่ามีตำราเยอะค่ะ คนเก่งเกิดจากการสังเกต เกิดจากการ ได้ศึกษา ของโบราณเหล่านี้ ใครมีตำราว่าน ถ้าว่า จะนับความเก่งมันก็คงเก่งเท่ากันหมดนะเนาะ แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือณปัจจุบันเนี้ย ว่านมันผิดเพี้ยนไปจากตำราเยอะมาก เพราะว่าก็เข้าใจอยู่หรอก ใครมีต้นไม้ต้นไหนถือไว้ในมือก็หวังจะให้ของตัวเองอ่ะ มันเป็นต้นว่านที่แท้จริง ถ้าอันไหนไม่ตรงตามตำราก็ เขียนขึ้นมาใหม่ก็ได้ ให้มันตรงกับต้นไม้ที่ตัวเองมีอยู่ มันก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันนะคะ อะไรมันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการเล่นว่านเนี่ยเขาถึงให้ยึดเอาตำราเก่าๆ เพราะ เป็นตำราที่เกิดขึ้นก่อนที่ว่านจะมีมูลค่าทาง ทางเงินน่ะ เพราะเมื่อก่อนการหานี่มีแต่การเสาะแสวงหาอย่างเดียว คือใช้กำลังเข้าหาแล้วก็เป็นการเล่นของกลุ่มคนเฉพาะกลุ่มจริงๆ พอมันกลายเป็นเขาเรียกว่ายุคบ้าว่าน ทำให้มันเกิดเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าขึ้นมา มันก็เลยเกิดการค่อยๆแปลงกายของว่านต่างๆ เพราะฉะนั้นการยึดตำราเก่าๆ เพื่อที่จะดูลักษณะ แต่ดั้งแต่เดิมของว่านก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะคะสำหรับเราคนอื่นก็แล้วแต่จะพิจารณาเอาเนาะ เพราะเรื่องนี้มันก็เป็นอิสระทางความคิดอย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ต่อไปก็คงจะเป็นการเริ่มลุยตำรากบินว่านของหลวงประพัฒน์ซึ่งถือเป็นเล่มถัดมาจากเล่มแรก คือจากพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มาโผล่ที่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งจะมีว่านอยู่เป็นร้อยชนิด เราก็จะเลือกบรรยายเฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกับเล่มแรกนะคะ ก็จะได้เรียงลำดับกันต่อไปเรื่อยๆ จะได้พอรู้ว่าว่านทั้งหมดมันมีประมาณกี่ตัว แต่เราก็คงจะได้แค่ประมาณนะคะ เพราะการบรรยายว่านหลายๆตัวมันจะมีซ้ำกันอยู่ในแต่ละเล่มอยู่บ้าง ก็ฝากพิจารณากันเอาเนาะ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ